สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันนะ สวัสดีชาวราศีกันประจำเดือนมิถุนายนดวงความรักของพวกท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้มาดูกัน สำหรับวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่อะค่ะ ขออนุญาตลงข้อมูลนะคะ ไว้ข้างล่างคลิปพร้อมทั้ง ID ในการติดต่อ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาคุยกันได้ ดวงความรักของชาวราศีกันเดือนนี้เนาะ เบลมองดูว่าราศีเอ้ยโทษทีค่ะ ชาวราศีกันน่ะ เดือนนี้คุณเขาเรียกว่าคุณจะใช้ความคิดน่ะ เรียกว่าใช้สมองอะนะคะ ในเรื่องของความรักมากขึ้นน่ะ มากกว่าใช้หัวใจ เดือนนี้เขาเรียกว่าคุณคุ้นคิดน่ะ ถี่ถ้วนนะคะ เหมือนชั่งข้อดีข้อเสียในเรื่องของความรัก คุณค่อนข้างจะเน้นไปเรื่องของการใช้เหตุผลนะ หรือใช้สมองในเรื่องของความรักมากกว่าว่าความรักอะเหมาะที่จะเดินหน้าต่อไปไหม เหมาะที่จะลงทุนทุ่มเทเรื่องของความรักไหม เดือนนี้คุณเขาเรียกว่า คุณจากที่คุณเคยอ่อนโยน หรือจากที่คุณเคยทุ่มเทเรื่องของความรัก เขาเรียกว่าคุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอะ จะกลับมาเขาเรียกว่าเด็ดขาดในเรื่องของความรัก หรือที่ผ่านมาการที่คุณให้อภัยในเรื่องของความรักน่ะนะคะ พยายามที่จะแบบเขาเรียกว่าให้อภัยตลอดถ้าใครทำผิดในเรื่องของความรัก แต่เดือนเนี้ยเขาเรียกว่าคุณจะเด็ดขาดในเรื่องของความรัก คุณจะไม่ได้ให้อภัยแล้วอะ คนคนนี้คือถ้าเลิกอะ คือเดือนเนี้ยคุณจะเลิกขาดเลยจริงๆนะ ในเรื่องของความรัก เพราะอะไร เพราะคุณรู้สึกว่า เหตุผลในของความรักของคุณมันจบแล้ว มันหมดไปแล้ว มันเขาเรียกว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักหรือในชีวิตของคุณนะ ค่อนข้างที่จะเยอะ มีทั้งเขาเรียกว่า คนที่เกี่ยวกับในสายงานนะคะ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ แล้วมีโอกาสนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ คุณคุ้นคิดในเรื่องของความรัก เพราะว่านะคะ เขาเรียกว่า มีทั้งคนใหม่และคนเก่าเข้ามาหาคุณน่ะนะคะ คนใหม่ก็ดี คนเก่าคุณก็ผูกพันอย่างเงี้ย คุณอยู่ในการระหว่างเรียกว่า คุณลังเลในเรื่องของความรัก คุณยังไม่ตัดใจที่จะคบกับใครนะคะ กับคนเก่าคุณมีความผูกพัน แต่ว่าบางทีคนเก่าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาเคยหักหลังคุณ เคยทรยศคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสูญสิ้นน่ะนะ ในเรื่องของความรัก คุณเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เองตัวคุณเองน่ะก็มีความสุขดีอะนะคะ ในขณะที่มีคนเข้ามาให้คุณเลือกอยู่แต่ชาวราศีกันคุณรู้สึกว่า เฮ้ยตอนนี้ฉันมีความสุขอะนะคะ เงินทองฉันสวยขึ้น ฉันหล่อขึ้น ฉันดูดีขึ้น ฉันมีสังคมที่โอเคขึ้นน่ะนะคะ เขาเรียกว่าการเงินก็ดี ฐานะเริ่มมั่นคงแล้วคุณอยู่กับสัตว์เลี้ยงของคุณอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่คุณรักคุณไปเที่ยวคุณเขาเรียกว่าคุณไปเที่ยวคุณมีความสุขคุณเล่นเริงคุณได้เจออะไรใหม่ๆนะในเรื่องตอนนี้เหมือนกับว่าคุณได้เริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครก็ได้คุณก็มีความสุขคุณไม่ต้องมีแฟนก็ได้แต่ว่า ถามว่าคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกไหมนะคะคุณรู้สึกแหละนะคุณก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณลังเลในเรื่องของความรักแต่เบลมองว่าเดือนนี้นะสำหรับคนโสดนะคุณรู้สึกว่าคุณเองอะสามารถคนที่เข้ามาเลือกอะเขาเรียกว่าเข้ามาให้คุณเลือกเข้ามาจีบคุณคุณสามารถ control ทุกอย่างได้อะในเรื่องของความรักคุณอาจจะยังไม่ตัดสินใจที่จะคบกับใครนะถึงแม้ว่าในใจคุณเองอ่ะคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่จริงจังกับใครสักคนหนึ่งที่สามารถร่วมชีวิตกับคุณได้แล้วคบกับคุณไปนานๆซึ่งคุณจริงค่อนข้างที่จริงจังเรื่องของความรักนะเพราะถ้าชาวราศีกันมองแล้วอ่ะเป็นคนธาตุดินคนธาตุดินอ่ะคุณเป็นคนที่เวลารักใครแล้วคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทเรื่องของความรักแล้วคุณไม่ชอบเปลี่ยนแฟนบ่อยอ่ะหรือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงคือถ้าคุณคบใครอ่ะคุณก็จะคบนานๆอ่ะคือคุณไม่ใช่แบบประเภทแบบว่าเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกหรือว่า คือตามอารมณ์เท่าไหร่อ่ะนะคะคุณเขาเรียกว่า คุณคบใครอ่ะอาจจะค่อยๆดูไปความสัมพันธ์คุณจะค่อนข้างที่จะช้านะคะไม่ค่อยดูหวือหวาอะไรแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าคงทนอ่ะ นะถึงแม้คุณจะอยากที่จะ สร้างครอบครัวนะแต่ว่าคุณก็ยังไม่กล้าที่จะลงทุนในเรื่องของความรักเพราะคุณเจ็บช้ำมานะเดือนนี้เบลมองว่าถ้าใครนะเลิกกับแฟนมานะคะแล้วเขากลับมาง้อคุณในเรื่องของความรักนะคนเก่าๆกลับมานะคะ เบลมองว่าเหมือนคุณเด็ดขาดในเรื่องของความรักแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วในความรักนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจอ่ะนะคะเสียอกเสียใจผิดหวังอะเจ็บปวดเหลือเกินในเรื่องของความรักจนที่คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทที่ผ่านมาคุณอาจจะทุ่มเทเรื่องของความรักแต่ความรักของคุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นในลักษณะ ไม่ได้หวือหวาอะไรอยู่ลักษณะเป็นเพื่อนมากกว่าอาจจะคบกันมานานมันเลยเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่าคอยให้คำปรึกษากันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำให้ความรักจะต้องมีคนอื่นพอมีคนอื่นเข้ามานะคะมันก็อาจจะเหมือนกับมันจบลงอะนะคุณก็เลยเสียใจนะคะอะไรที่มันเสียใจอะไรที่มันจบลงไปแล้วอะเหมือนมันจะไม่มีประโยชน์ที่จะกลับมาคุยกันแล้วนะคุณต้องลุกขึ้นมานะคะเหมือนกับว่ามันมีแสงสว่างอยู่ปลายทางเหมือนกันนะคะคุณอย่า จมกับเรื่องราวในอดีตสิ่งที่คุณทำให้คุณเสียใจจริงอยู่ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่า ชีวิตน่ะมันมีมรสุมชีวิตที่มันมีคลื่นพายุเหมือนสึนามิเข้ามานะก่ายกองแล้วสิ่งที่คุณทำให้คุณเสียใจแล้วดาบที่มันปักกลางหลังของคุณน่ะคนที่คุณรักอ่ะเหมือนหักหลังคุณน่ะทำสิ่งที่คุณไว้ใจอ่ะทำให้เขาเรียกว่าทำลายอ่ะความไว้ใจของคุณนะคะ มันเลยทำให้คุณเสียใจเพราะว่าอะไรเพราะคุณยังมองอ่ะนะดอกไม้อ่ะสิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของความรักหรือความหอมหวานในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ แต่การเสียใจนั้นเบลมองว่าคุณน่าจะเสียใจไม่ได้นานไม่นานนะคะในเรื่องของความรักคุณน่าเขาเรียกว่าคุณจะมีสติเดือนเนี้ยนะคุณจะมีสติแล้วคุณจะมีเหตุผลในเรื่องของความรักเพราะถึงบอกว่าไพ่เดือนนี้ของคุณหมายความว่า คุณใช้สมองมากกว่าหัวใจอ่ะเดือนเนี้ยนะแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณกลับมารักตัวเองในเรื่องของความรักคุณรู้สึกว่า คุณหันเข้าไป The Hierophant อ่ะคือคุณเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นอ่ะในเรื่องของความรักคุณเข้าใจเขาเรียกว่ามีบทเรียนกับมันแล้วในเรื่องของความรักคุณได้เรียนรู้กับมันในเรื่องของความรัก เขาเรียกว่าหัน เข้าไปศึกษาในเรื่องของธรรมะหรือว่าเข้าไป ปรึกษาคนที่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของความรักแล้วคุณรู้สึกว่า คุณรู้เขาเรียกว่า คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นก็ได้นะแล้ว The Sun เข้ามาไพ่สรุปของคุณมันดีอ่ะเบลมองว่า ถึงแม้ บางครั้งอ่ะ การโสดมันไม่ใช่เรื่องที่จะเลวร้ายแต่มันเป็นการช่วงชีวิตที่คุณได้เริ่มต้นอ่ะอะไรใหม่ๆเป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่คุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะเหมือนคุณกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงนะคะกลับไปเป็นเด็กนั่นหมายความว่า เรียนรู้เรื่องความรัก อีกครั้งหนึ่งน่ะนะคะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆรอรักแท้ที่จะเข้ามานะคะบางครั้งอ่ะอาจจะรอนานหน่อยแต่ว่าความรักครั้งใหม่อ่ะมันจะต้องชัวร์หมายถึงว่า คือช้าแต่ดีอ่ะนะคะแต่รอหน่อยนะคะกับความรักครั้งนี้นะคะมันเป็นอะไรที่มันเป็นช่วงเวลาน่ะที่คุณได้กลับมารักตัวเองนะคะได้กลับมาอยู่กับตัวเองได้กลับมาเรียนรู้นะคะชีวิตใหม่ๆกับตัวเองแล้วก็มาดูแลรักษาตัวชีวิตตัวเองเขาเรียกว่าดูแลรักษาตัวเองมากกว่ารู้จักคุณค่าของตัวเองนะในเดือนนี้นะคะ คุณเพราะว่าความสัมพันธ์น่ะถึงแม้คนจะเข้าแฟนคุณเองจะกลับมาง้อคุณน่ะนะแต่คุณก็ยังเขาเรียกว่า คุณก็ยังไม่ตกลงปรงใจหรอกนะคุณยังไม่ยอมคืนดีง่ายๆเบลมองว่าคุณยังมีความคิดแล้วก็มีความมุ่งมั่นน่ะนะคะ ในเรื่องการที่จะเขาเรียกว่า สิ่งที่มันจบไปแล้วอ่ะคุณยังมั่นใจตัวเองว่าคุณจะต้องผ่านมันไปได้แล้วคุณสามารถเขาเรียกว่าควบคุมหรือว่า control สถานการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะ The Magician เข้ามามันจะเป็นไพ่ที่ดีนะเบลมองว่าเหมือนคุณสามารถควบคุมทุกอย่างได้เพราะความสามารถของคุณตอนเนี้ยคือคุณไม่เอนเอียงไปในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกมากจนเกินไปหรือคุณไม่เอนเอียงไปในด้านทิฏฐินะคะหรืออารมณ์ความเศร้าจนเกินไปแต่คุณสามารถลุกขึ้นมาใหม่อ่ะใช้ชีวิต ดำเนินชีวิตใหม่ๆของคุณได้คุณสามารถควบคุมได้นั่นเพราะบอกว่าคุณจะกลับมามีสติอย่างรวดเร็วนะในเดือนนี้นะคะคุณสามารถเขาเรียกว่าเพราะความสามารถ ของคุณเองบางคนนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่คุณจับได้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยอาจจะเป็นเพราะอย่างที่บอกว่าคุณมีเซนส์อะสัมผัสที่6เข้ามาช่วยก็ได้นะเพราะไพ่พ่อมดเข้ามานะไพ่เวทมนต์เข้ามาน่ะเพราะว่าสิ่งบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะร่วงรู้ด้วยตัวของคุณเองอะนะเพราะว่าเขาเรียกว่าสัมผัสที่6เข้ามาแต่มันก็คือไพ่แห่งความคิดมากก็ได้บางคนนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดมากช่วงนี้คุณอาจจะระวังในเรื่องของความคิดมากอาจจะทำให้คุณเป็นไมเกรนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องสุขภาพคือระบบทางเดินหายใจคุณก็ได้นะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะเบลมองว่าเป็นทั้งคนรักเก่านะคนรักเก่าก็ได้หรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอายุน้อยกว่าและมีอิทธิพลกับคุณนะแล้วก็เป็นคนธาตุไฟคนธาตุไฟจะมีอิทธิพลกับคุณมากคนที่จะเข้ามาเขาเรียกว่า คนคนนี้นะเข้ามาพร้อมที่จะ support ของคุณได้นะคะอย่างที่บอกว่าโดดเด่นในเรื่องของคนต่างชาติต่างภาษาด้วยนะใครที่จะเข้ามาถ้าไม่ต่างชาติต่างภาษานะคนคนนี้ก็คือทำงานในระบบราชการหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเขาเรียกว่าสามารถเป็นระดับผู้บริหารได้เลยก็ได้หรือว่าเป็นอาจารย์สอนนะคะ ในเรื่องของความรัก อะไรที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ ความรักเขาทรยศหักหลังคุณ หรือเปล่า ความรักครั้งนี้นะคะคุณต้องใช้พยายามอย่างมากเลยนะในเรื่องของความรักนะคะ มันจะผ่านไปได้คุณต้องรอเวลาหน่อยนะคะแล้วคนดีๆจะเข้ามาบางครั้งนะคะคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเขาเรียกว่าเขาก็อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาก่อนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่นั่นหมายความว่า มันไม่ได้ใช่ว่าไม่ดีนะแต่นั่นบอกว่าเขาอาจจะเขาเรียกว่า ยังไงดี คือคุณต้องผ่านเรื่องราวอะไรร้ายๆแล้วมาเจอเขาแต่คนที่จะเข้ามานั้นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าพ่อม่ายพ่อแม่ม่ายก็ได้หรือผ่านการมีครอบครัวก็ได้นะคะ มาดูไพ่สรุปเรานะคะของชาวราศีกันนะคะ เดือนนี้เบลมองว่าคุณเด็ดขาดในเรื่องของความรักมากๆถ้าที่ผ่านมาคุณให้อภัยแล้ว นะ คุณมองเรื่องของเขาเรียกว่า ชั่งน้ำหนักอะเหตุผลในเรื่องของความรักอะนะข้อดีข้อเสียความคิดถี่ถ้วนอะคุณวิเคราะห์อะว่าการที่คุณจะให้อภัยเขาอะการที่คุณจะกลับไปคบกับคนเก่านะหรือให้อภัยคนรักที่ทำผิดกับคุณที่ทำคุณเสียใจมันจะคุ้มค่าไหมแต่มองดูแล้วอะคุณน่าจะเรียกว่าคุณเด็ดขาดอะคุณน่าจะไม่ให้อภัยเขา เพราะคุณมีความเชื่อมั่นและคุณมีความหวังอะในตัวของคุณเอง คุณมีความหวังว่านะคะว่า คุณต้องเจอสิ่งดีๆอะนะ คือการเริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณอะมันต้องดีกว่าเดิมอะคุณมีความหวัง คุณมีความเชื่อมั่น แล้วคุณจะก้าวมันต่อไปนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะกับสิ่งที่เขาเรียกว่ากับการเริ่มต้นใหม่ต้องเหนื่อยแล้วความพยายามเหมือนภาระต่างๆในเรื่องของทรัพย์สินหรือเงินทองที่ทำร่วมกันก็ได้สำหรับบางคนเนาะนะคะสิ่งต่างๆหรือความเหนื่อยภาระทางจิตใจก็ได้นะการอะไรถาโถมเข้ามาคุณต้องสู้หน่อยนะคะความสู้อย่างเนี้ยมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางนะแค่คุณมีความหวังเท่านั้นเองนะคะ การเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของความรักรอคอยเราอยู่นะคะซึ่งมันจะเป็นความรักที่ดีนะคะความรักที่แบบว่า สามารถที่จะลงหลักปักฐานกันได้นะคะเพราะฉะนั้นรอคอยหน่อยนะคะรอคอยอย่างมีความหวังนะสำหรับความรักครั้งใหม่นะคะการที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนในลักษณะของคนธาตุไฟก็ได้จริงๆคนธาตุไฟอ่ะคือมี เขาเรียกว่าโดดเด่นมากในเดือนนี้ของชาวราศีกันนะคะธาตุไฟนะคะก็จะเป็นมีเมษนะคะ มีสิงห์นะคะแล้วก็ มีธนูนะคะที่จะเข้ามาก็ลองดูนะคะก็ลอง ดูหน่อยใครที่ชาวราศีธาตุไฟนะคะที่เข้ามานะคะมาคุยหรือว่าที่เราคุยอยู่ก็ลองเปิดใจดูเขาหน่อยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นจงให้เราศรัทธานะคะในความรักแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะบางทีก้าวแรกมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะเหมือนชายคนนี้นะคะได้10คทามาต้องเหนื่อยความพยายามต้องฝ่าฟันนะคะกับอุปสรรคนะคะกับสิ่งที่เจอนะคะแต่ว่าคราวนี้บอกว่าความรักที่ดีนะคะความรักที่จะสร้างอนาคตกับเราอะรอคอยอยู่นะคะสิ่งยังไงนะคะเขาจะเข้ามาหาเรานะคะ จะเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ขอให้นะคะชาวราศีกันนะคะสู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะคะแล้วก็เจอกันใหม่นะคะเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ